โอเค สวัสดีวัยรุ่นสหายสายปั่นกันทุกท่านกันด้วย แล้วก็ทักทายแฟนๆ channel ของผมกันอีกเช่นเคยในวันนี้กันด้วยนะครับผมเราก็จะมาอยู่กันในเกม Mystical Spirit สามสหายพี่น้องไฟน้ำแข็ง แล้วก็ ผมจะเรียกว่าพืชหรือต้นไม้ก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมทุกวันนี้อ่ะแต่เราไปลุยกันดีกว่าครับผมมาจัดทุนมาเจ็ดร้อยกับสามสหายพี่น้องนี้นะฮะ ให้สังเกตตัวคูณกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับจะมีอยู่สามกล่องสีนะครับผมก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะฮะจับสัญลักษณ์ตัวสีไหนก็จะลงมาเป็นตัวนั้นนะครับวิญญาณลี้ลับก็จะลงมาทำงานตัวคูณให้นั่นเองนะครับผมจัดทุนมาที่เจ็ดร้อยไปลุ้นกันเลยนะบัดนี้นะครับไปเริ่มกันสักไม้ยี่สิบกันเลยแล้วกันนะครับผมมาเพิ่มความตื่นเต้นกันหน่อยลุยกันสักไม้สิบกันมาบ่อยแล้ว auto spin สักสิบที เดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยผมอยากจะลองทำคอนเทนต์หนึ่งที่ผมเคยทำไว้นานมากๆแล้วครับเมื่อกี้ลุ้น free spin ไม้แรกก็ได้ลุ้นเลยแต่ยังแป๊กอยู่นะต้อง free spin ถึงสี่ตัวเป็นอย่างน้อยในสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้โหมาถึงได้ลุ้นไวเออเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์นี้อยู่คุณผู้ชมที่แบบว่าเราจะมาถึงเนี่ย จัดกันในคลิปหนึ่งเอาผมผมพูดแค่ว่าคลิปหนึ่งเลยเท่านั้นนะฮะก็คือมาถึงเราจะลองกด auto spin ไปสักสามสิบไม้สามสิบครั้งแล้วจบคลิปเพียงเท่านั้นเลยนะฮะแล้วลองมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับผมอาจจะรอบนี้ก็ได้แจ็คพอตกันมาก่อนแล้วหกร้อยสี่สิบหกนะครับคอนเทนต์ที่ผมกำลังพูดดังกล่าวไปเมื่อกี้นี้นะถ้าจบสามสิบไม้เราจะได้ดูผลลัพธ์กันว่ามันเป็นยังไงเราเฮงหรือเราเจ๊งอะไรแบบนี้นะฮะรู้ผลกันเลยสามสิบทีเออถ้าเฮงก็เฮงเท่าไหร่ถ้าถ้าเกิดจะเจ๊งก็โดนไปเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับผมไว้จะลองทำมาเป็นแบบ สรุปให้ดูในคลิปหนึ่งให้เป็นคำตอบนะครับ น่าสนใจอยู่นะผมเคยทำเป็นสมัยไหนก็ไม่รู้แล้วนานมากๆแล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยเดี๋ยวจะมาลองทำกันดูในช่วงนี้กันนะครับแต่ว่าในวันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันก่อนตอนนี้ก็ตัวไฟขึ้นมาแล้วคูณสามตัวน้องเล็กสุดขึ้นมาที่คูณสี่ตัวไฟตามมาติดๆโอ้โหแล้วก็แตกระดับซูเปอร์กันไปอีก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยครับ สวยงามมาก สามพัน ไปแล้วจัดไปแล้วเพียงเก้าไม้ครบสิบไม้แล้วมีอยู่ สามพัน ไฟมาอีกหน่อยมาไฟมีแล้วสามตัวในหน้านี้ สีน้ำเงินตัวน้องเล็กเอ้ยน้องคนกลางนำไปหน่อยๆแล้วเอาน้องเล็กสุดนำหลิวเลยทีนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ไหลเป็น combo แจ็คพอตนะครับแล้วก็ใส่กันต่อ <coughs> เป็นเกมที่อาจจะไม่ได้ฮิตสำหรับ บางคนแต่ผมว่าเกมนี้ผมชอบตรง ไอ้ตรงตัวคูณเนี่ยแหละที่มันแยกเป็นแบบสีสีสีเนี่ยครับเป็นพี่น้องอ่ะผมชอบนะ โอเคครับได้มาอีกแปดร้อยเก้าสิบสองครับผมรางวัลเมกาในรอบนี้ ลุยกันต่อเลย สี่พัน แล้วเหรอใช้เวลายังไม่นานเลยนะครับเนี่ย ประมาณสักสามนาทีได้นะครับเราก็ปั้นขึ้นมาได้แล้วจากทุนเพียงแค่เจ็ดร้อย ใช้ใจกับความอดทนนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมเรื่องของดวงด้วยอย่าลืมเรื่องนี้นะฮะบางทีคุณผู้ชมก็อาจจะแบบว่าเอ้ยแม่งโกงแม่งนู่นนี่นั่นอะไรนี้ ลองหัดโทษตัวเองดูก่อนบ้างไหมครับคุณผู้ชมนะมนุษย์คนเราต้องลองโทษตัวเองก่อนที่จะไปโทษคนอื่นนะครับ บางทีเราก็ต้องไปดูที่ดวงเราหน่อยอ่ะได้มาเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดอย่างผมวันนี้ผมดวงดีนะเพราะว่าผมก็คงอาจจะทำบุญกับคนที่บ้านไว้เยอะหรืออาจจะไปทำบุญอะไรไว้เยอะหรือเปล่าอาจจะให้ซื้อชิคกบับให้หมากินข้างทางอะไรก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำแต่สิ่งที่ผมไม่แนะนำนะครับก็คือสำหรับท่านใดที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีนั้นผมไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดนะครับผมจัดทำคลิปนี้เพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับผม ลองไปปรึกษาพ่อแม่ดูกันก่อนได้นะน้องๆถ้าอายุยังไม่ถึงสิบแปดนะครับแต่ว่าน้องๆเรามาดูจังหวะนี้ของพี่กันก่อนนะน้องๆนะน้องพี่กำลังขึ้นไปที่คูณสิบหกแล้วนะแล้วมีไว้หนึ่งตัวแล้วก็ไปแจ็คพอตแตกไปดิครับผมบอกแล้ว วันนี้มันเป็นวันของเพ่ไว้สอง ห้าพันแปดร้อยหกสิบหกไปแล้วนะครับเอาจริงๆผมจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ได้นะ จริงหรือว่าจะจบไปเลยดีโอ้โหแต่ไฟในรอบนี้เหมือนจะมีแล้วเหมือนจะมีแล้วก็มีอีกจนได้นะครับนั้นผมก็เพียงพอเท่านี้เลยแล้วกันกับสี่ร้อยแปดสิบสามแจ็คพอตครั้งสุดท้ายของเรา หกพันสามร้อยสี่สิบเก้า เลยนะครับที่ผมจัดมาได้กับทุนเพียงแค่เจ็ดร้อยปั้นขึ้นมาปั้นขึ้นมาปั้นขึ้นมานะครับสะสมกันไป แล้วแต่วันด้วยนะคุณผู้ชมนะวันไหนผมดวงดีจริงๆก็แตกเป็นหมื่นเลยก็มีวันไหนดวงไม่ดีหน่อยได้แค่พันสองพันก็มีนะครับคุณผู้ชมนั่นแหละผมเลยถึงบอกว่า เรื่องของดวงด้วยนะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวยังไงจากลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าฝาก subscribe ต่อกันไปด้วยละกันนะครับนี่คือคลิปแบบเรียวๆสดๆเลยของแท้อย่างแน่นอนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ